สวัสดีครับ รู้หรือไม่ครับ ผลสำรวจการติดเกมในเด็กและวัยรุ่น ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย เล่นเฉลี่ย 3.1 ชั่วโมงต่อวัน เสพติดรุนแรงไม่สามารถหยุดเล่นเกมได้ คิดเป็นร้อยละ 10 ถึง 15 ของเด็กนักเรียนทั่วประเทศ อัตราการติดเชื้อหนองในและซิฟิลิส สูงถึงร้อยละ 15.13 และ 11.91 ต่อแสนประชากร ในปีพุทธศักราช 2559 พบอัตราการฆ่าตัวตายของประชาชนไทยสูงถึง 4,131 ราย และในจำนวนนี้เป็นเด็กและวัยรุ่นอายุ 0-19 ปี ร้อยละ 4.7 ครับ คุณคิดว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรครับ สื่อไม่เหมาะสม ครอบครัวสอนเด็กไม่เป็น หรือเกิดจากเด็กเอง น่าคิดนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ โลกอยู่ในยุคดิจิทัล ที่ทุกอย่างง่าย สะดวก รวดเร็ว แทบทุกอย่างสั่งการได้ด้วยปลายนิ้ว เด็กที่เกิดมาในยุคนี้จึงเป็นเด็กที่ไม่เคยรับรู้ถึงความยากลำบาก ไม่ต้องรอคอย เล่นเกมแพ้ก็เริ่มต้นใหม่ได้ง่าย ๆ ทำให้เด็กในยุคนี้เบื่อหน่ายการรอคอย อะไรยากๆก็รู้สึกไม่อยากทำ สาเหตุนี้จึงอาจเป็นอีกสาเหตุสำคัญที่ทำให้เด็กเกิดปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นครับ ทางรอดเด็กไทย คือต้องฝึกให้เด็กเรียนรู้ที่จะอยู่ในยุคดิจิทัลให้ได้อย่างเหมาะสม ต้องสอนเด็กให้รู้จักคิดให้เป็น รู้จักเอาความรู้มาใช้ อดทนรอคอยได้ และรู้จักแก้ไขปัญหาที่เหมาะสม ทั้งหมดนี้เรียกว่า ฝึกบริหารสมองส่วนการคิด หรือ EF ครับ การฝึก EF ที่ดีนั้นต้องเริ่มต้นด้วยความรักของครอบครัว ให้เด็กอบอุ่นใจ มีความมั่นคงในชีวิต และมีความพร้อมที่จะเรียนรู้ทุกสิ่งรอบตัวครับ EF พัฒนาอย่างรวดเร็วตอนอายุ 3-5 ปี ศูนย์เด็กและโรงเรียนจึงจำเป็นต้องเข้าใจการพัฒนา EF เด็กให้แข็งแรง พร้อมเรียนรู้และฝึกเด็กให้คิดเป็น รู้จักเอาความรู้มาใช้ อดทนรอคอยได้ และรู้จักแก้ไขปัญหาที่เหมาะสมครับ สนใจข้อมูลเพิ่มเติม ติดตาม Facebook ศูนย์สาธิตส่งเสริมพัฒนาการทักษะสมองเด็กปฐมวัยครับ